ช่วงนี้หนูกำลังทำระบบการผ่อน <laughs> ช่วงนี้กำลังทำระบบการผ่อนอยู่ คือในแอปส้ม <laughs> คือขายนิดนึง คือหนูโดนพี่ทีมงานป้ายยามาว่าแอปส้มมันมีผ่อน แล้วหนูก็เพิ่งรู้ว่าคนใช้เยอะ ปกติหนูไม่ค่อยกล้าใช้ที่เป็นผ่อนใช่ปะ เราเพิ่งรู้ว่ามันสะดวกมาก แล้วคือเราก็โอเค เหมือนเขาก็ป้ายยาเรามา เราคือหนูก็ลองสมัครดูใช่ปะแล้วหนูก็ได้วงเงินมาเท่าหนึ่ง แล้วก็โดนครูป้ายยามาว่า เนี่ย ถ้าเราอยากขยายวงเงินนะ เราต้องแบบทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้เราก็อ๋อจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ยุ่งยากแหละทุกคน แล้วคือ ก็คือการที่เราแบบ ในนั้นก็พี่ๆเขาก็บอกว่าเออเนี่ยจริงๆแบบผ่อนไปมันก็อาจจะขยายวงเงินให้เรานะถ้าเราแบบจ่ายตรงอะไรอย่างงี้คือหนูแบบไม่ค่อยซีเรียสเรื่องผ่อนไม่ผ่อนใช่ปะ หนูตอนแรกไหนคิดว่าเออจริงๆก็แอบสนใจรุ่นนี้อยู่แล้วก็ซื้อแบบผ่อนก็ได้แต่แค่อาจจะแบบ2งวด3งวดอะไรเงี้ยงวดเดียวอะไรแบบแล้วแต่อะไรอย่างงี้คือหนูแบบได้หมดเลย ตั้งใจจะแบบไปผ่อนอยู่แล้วมันจะได้แบบมี credit ไงทุกคนเผื่ออนาคตหนูอยากผ่อนอะไรสักอย่างเพราะหนูไม่มีบัตร credit เสียใจจัง <laughs> ผ่อนกับแอปส้มมันสะดวกมากทุกคนคือเพิ่งรู้ว่า member ก็แบบใช้อันนี้เยอะเหมือนกันแบบเซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์จริงแล้วมันสะดวกมากเขาก็บอกว่าเอ้ยมันสะดวกมากเลยนะไม่เคยมีปัญหาเลย แล้วโดยเฉพาะแบบทีมงานคือมีพี่คนหนึ่งคือแบบโหเรียกได้ว่าเป็นกูรูด้านแอปส้มอะหนูแบบ ว้าวเขาพูดให้หนูฟังจนหนูเปิดโลก แต่ตอนนั้นหนูไม่ไหวแล้วหนูหงุดหงิดมากหนูก็เลยซื้อเลยหนูแบบ หงุดหงิดอย่างนั้นทั้งวันอะจนแบบต้องไปกินข้าวอะ แล้วหนูโดนบูลลี่ทุกคนทุกคนหนูขอระบายความในใจหนูหน่อยได้ไหมคือหนูใช้โทรศัพท์หนูมันเป็นโทรศัพท์มีปุ่มกดอะ <laughs> มีปุ่มสแกนนิ้วมืออะมีกลมๆอะสแกนนิ้วมืออะ คือหนูใช้ แล้วหนูชอบโดนบูลลี่ หนูเสียใจมากทุกวันนี้พี่นาบูลลี่หนูหนักมากชิเน่ก็บูลลี่หนูแล้วทุกคนบูลลี่หนู เมื่อวานนี้หนูแกล้งๆถามครูว่าครูคะครูคิดว่าหนูใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ ครูคิดว่าหนูใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ ครูก็ดู6หรอ หรือว่า5หรือว่า ครู คือ ไม่ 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 แล้วครูบอกว่าเอาใจจริงครูนะครูจะตอบ iPhone 4 ด้วยซ้ำ หนูแบบ ปลง แล้วก่อนหน้านั้นทีมงานหนูก็บอกว่าเฮ้ยแพรซื้อโทรศัพท์ไอ้นี่มาด้วยหรอที่เขากำลังฮิตกันน่ะถ่ายแบบเขาชอบเอาโทรศัพท์แบบ iPhone 5 อย่างเงี้ยมาถ่ายรูปกันน่ะช่วงนี้ หนูโดนบูลลี่อ่ะ แล้วหนูก็ เสียใจมากแล้วหนูก็ต้องอธิบายให้ทุกคนว่า ทุกคนคะของหนูนะปัจจุบันนี้หนูใช้ SE ค่ะ แล้ว SE เนี่ย มันออกปีเดียวกับ12ค่ะมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นนะคะคือมันโอเคมันก็เก่าแต่มันไม่ได้เก่าขนาดนั้น เปี้ยง1แมตช์แล้วโดนบูลลี่ตลอด โดนบูลลี่ตลอดไม่มีใครเข้าใจเลยค่ะทุกคนจะอึ้งตลอดว่าฮะจริงปะ แบบมันใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอคือบางทีอะหนูก็แบบบางทีหนูโดนบูลลี่กับคนที่ iPhone ใหม่กว่าหนูแค่รุ่นเดียวอะหนูแบบ มันเจ็บใจอะจนช่วงเนี้ยหนูแบบทุกคนเคยเห็นเด็กที่อยากได้อะไรมากๆปะหนูดูอยู่อย่างนั้นหน้าฟีดหนูขึ้นแต่ i17 หนูแบบอยากได้มากจนหนูบอกพี่ว่ารูดให้หน่อยได้ไหมใครมีบัตร credit บ้างตอนเนี้ย ฝากผ่อนหน่อยเดี๋ยวหนูจ่ายเองทุกงวดหนูจะเป็นเจ้าหนี้ที่ดีเอ้ยไม่ใช่หนูจะเป็นลูกหนี้ที่ดีเองใครก็ได้ หนู อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มากเข้าใจปะ แล้วคืออะไรคลิปเชนชีเน่ เวนว่านี่ขนาดถ่ายจาก iPhone 5 นะเนี่ย บูลลี่มาก บูลลี่แบบ บูลลี่มาก ขวัญมันก็รอว่าว้ายโทรศัพท์ไม่มีสแกนหน้า แล้วจะให้เราอยู่ยังไง อยู่อย่างนั้นแล้ววันนี้รู้ป้าวันนี้ไปซื้อหูฟังคือหนูก็ไปซื้อหูฟังมาใช่ปะ พนักงานถามว่าให้พี่เชื่อมให้ไหม แล้วพอเขาเห็นโทรศัพท์หนู เขาบอกว่าหนูเอาไปใช้กับอะไรอ่ะหนูเอาไปใช้กับ iPad เหรอลูก หนูแบบไม่ค่ะ ไม่ หนูโทรศัพท์หนูใช้ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่เช็ค iOS ให้ก่อนไหมว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรค่ะพี่มันอัพล่าสุดได้อยู่ค่ะ มันไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกหนูอะ ทุกคนเข้าใจความรู้สึกนี้ปะ มันไม่เคยมีใครเข้าใจ เราใช้อะไรใช้โทรศัพท์เครื่องนี้แหละ เห็นไหมมันไม่ได้แย่ทุกคนคือกล้องมันไม่ได้ฟิลเตอร์หมอกอะเข้าใจว่าตอนเนี้ย โทรศัพท์เราก็ยังอยู่ดีอยู่แล้วไม่มีใครเข้าใจเลยอะจนหนูเคยเปิดเอ็กดูนะว่า แล้วหรือแม้แต่กระแสว่าแบบเฮ้ย ตัวอะไรถูกลืมแบบรุ่นไหนถูกลืม หนูว่าคือรุ่นหนูเนี่ยแหละถูกลืม หนูว่า SE คือผู้ถูกลืม เอาจริง เดี๋ยวนี้เขาใช้โทรศัพท์หน้าจอเต็มมีสแกนหน้ากันหมดแล้ว หนูยังใช้สแกนนิ้วอยู่เลย เสียใจปะล่ะ เห็นไหมล่ะ <laughs> ขอบคุณครับ โหยมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ เสียใจ เสียใจมาก คือ หนูรักพนักงานร้านกล้วยมาก แล้วทุกคนรู้ปะหนูอะ คือ หนู หลังจากที่หนูเดินออกจากร้านนั้นใช่ไหม แล้วพอหนูได้ AirPods มาแล้วหนูเชื่อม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 ปึ้ง แล้วหนูก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็น ไม่ใช่ชื่อแบรนด์นะคะ หนูบอกว่าหนูแค่ชอบกล้วย อ๋อ หนูก็เลยเขียนไปว่า I love banana <laughs> เป็นชื่อ AirPods ของหนูเอง นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู หนูตั้งจริงๆว่า I love banana นี่ทุกคนเห็นไหม เห็นตรงนี้ไหม I love banana หนูแค้นมาก หนูไม่เคยโกรธขนาดนี้เลยนะ จนกระทั่งวันเนี้ย แต่เดี๋ยวหนูค่อยเปลี่ยนชื่อ แต่ตอนนี้คิดชื่อไม่ออก ตอนนี้เป็น I love banana ไปก่อน คือหนู ช่วงนี้ดู iPhone อะ เฮ้ย ไม่เป็นไร คือ <laughs> ช่วงนี้ดู i17 ฉ่ำมาก ฉ่ำแบบฉ่ำมาก เราอยากได้ แต่ว่าไม่เป็นไร คือพี่ชายหนูก็เพิ่งได้เปลี่ยนโทรศัพท์ทุกคน แต่ว่าด้วยพลังแห่งรัก พี่ชายหนูเขา ซื้อให้ พี่สะใภ้ค่ะ ใช่ พลังแห่งความแค้นหนู นี่ เก็บทรงไว้ <laughs> รุ่น Secret คือหนูควรเปลี่ยนนะทุกคน เอาจริงๆ คือมันมีเหตุผลที่หนูต้องเปลี่ยน หนูคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าหนูควรเปลี่ยนโทรศัพท์ แต่ที่หนูยังไม่เปลี่ยนอยู่คืออะไรรู้ไหม หนูรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นกับหนูขนาดนั้น แต่หนูเริ่มรู้สึกว่ามันจำเป็นแล้ว เราต้องใช้ถ่ายโน่นถ่ายนี่ คือหนูรู้สึกว่าถ้าหนูไม่มีไฟอะ เครื่องหนูอะมันถ่ายได้ในที่แสงสว่าง แต่ว่าถ้ามันมืดแล้วมันจะถ่ายอะไรไม่สวยเลย มันจะไม่ชัดนะทุกคน ก็เลยต้องมีเครื่องใหม่ ความโลภของหนูไม่มีอะไรค่ะทุกคน มันแค่เป็นความโลภของหนู แต่หนูก็กำลังจะเก็บเงินอยู่ค่ะ พี่ชายหนูก็บอกว่าลองแกล้งๆไปขอค่าขนมพ่อดูสิ อะไรอย่างงี้ ลองแกล้งๆไปขอค่าขนมพ่อดูสิ แล้วก็เก็บไว้ซื้อโทรศัพท์